อืมมาหาเห็ดกันบัดนี้ อ้าว มันหยังล่ะ หกหกป่าหน้าบ้านนี่ก็หก เพราะว่าใบไม้มันกำลังร่วงอะเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเห็ดอันนี้กันเด้อ โอ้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 เห็ดอันนี้ โคโลอยู่นี่ป่ะ <laughs> เห็ดลูกบอลนี่ เจ้ามาโคโลอยู่แท้ เอาไปกินกัน เอาไปซุปพี่น้องคอยจะเอาไปซุป มือกระดำดำบักกะอันเดี๋ยวใส่ใส่ถุงมือกัน มือดำแห้ง <coughs> บายบอกว่านัดนะ เอาไปกินกัน เอ้ยเบิ่งจังนั้นก็เลยตุนมันแต่ว่ากัน ก็อยากได้อยู่หั่นล่ะ เอาไปใส่ซุป เอ้ยเอาแล้วบัดนี้พุ่นน่ะ เออ เด็ดหากมันออกกัน มันแสบอยู่พี่น้องไอ้ไอ้นี่นะ อืมหากก่อน เออเออเออค่อยเสียกอ่ะ เห็นนะ เอาสองหน่วยนี่เห็นบ่ ได้สองหน่วย หอมดี ข่อยแซ่บอยู่ได้พี่น้องขอไปต้ม ปอกเปลือกออกได้ดีแล้วก็หั่นแล้วก็ต้ม แล้วทีนี้แล้วก็ไปใส่ไอ้น้ำพริก ป่นหรือหยังก็ได้น้ำพริกอะไรนะ เขาเรียกอะไรไอ้ป่นนะนะพี่น้อง ปลาทูหรือปลาอะไรก็แล้วแล้วแต่ <coughs> ก็แล้วว่า <laughs> ก็แล้วแต่นะ อืม เอาไปใส่แล้วก็ พริกเม็ดใหญ่เอาพริกพริกหยวกพริกอะไรมันก็ได้ ย่างดีๆพี่น้องแซ่บ อืม ข่อยสิย่างรอบ หอมอีหลีว่าหอมอยู่เด้ แต่ว่าข่อยบ้านได้ได้ยินป้าเอ็มเพิ่นว่า ป้าบ่กินอีกว่าซั่นเป็นหยังน้อคือบ่กินว่าเป็นหยังน้อ แต่สิถามแล้วอยู่ว่าเจ้าเป็นหยังคือบ่กิน ลางคนเขาเจ้าก็สิบ่มักเลยว่ามันเป็น ปัญหาอีหยังเฮาก็อยากรู้ เสีย หรือว่าเราแพ้ว่าสิถามเรานะโอ้ยอีหยัง ย่างมาหมอง ย่างไปหันกัน โอ้ยหมาเห่าคักเห่าเนี่ยมันเห็นมันมันเห็นแมวพี่น้อง หมาข่อยโอ้ยเป็นตามีเห็ดคักได้คือบ่เกิดเนาะ เป็นตามีเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งอยู่ได้นี่ แต่ว่ามันบ่มีพี่น้อง ข่อยนี่อยากได้ข่อยสิไปเก็บเอาหมากอันนั้นนำ จะไปเก็บเอาวอลนัทด้วยนั่นแหละ ก็เลยเอาถังใหญ่มาพี่น้องข่อย มันต้องกระจูดเขียดเขียดที่นี่พี่น้อง มาเลาะนี่ก็น่าเฮ็ดอิหยังเกิดบ่เลาะนี่ โอ๊ย หญ้าอันนั้นตำแยมันละอัน บาดขาข่อยไอ้บาดแขนข่อยคัน ต้นตำแยน่ะพี่น้องไปตาสร้างคัก บาดขาเฮา อันนี้ก็สิเป็นเห็ดอิหยังวะ แข็งกระเดิงกระเดงอยู่ บ่มีเห็ดออกอีกบ่น้อ สิย่างไปพุ่นอยู่ได้ว่าก็เลยสิย่างไปอัน ท้ายสวนอยู่นะตอนนี้มามาหน้าสวนก่อน สวนผลไม้เบิ่งเบิ่งสวนผลไม้ข่อยพี่น้องฮอกว่ามันดงเสีย เบิ่งติล่ะ นี่ นี่ เบิดเบิ่งนี่ แต่ว่าเบิ่งของเข้าเจ้าบาดนี่โอ้ สะอาดสะอ้านของเข้าเจ้าเด้อแม่ข้างเฮียนนี่ ของเข้าเจ้าคืองามแท้ ของเจ้าของกันรอการเปลี่ยนแปลงอยู่พี่น้องเออ เพราะว่าอันมีโครงการอยู่ว่าสิซื้อรถไถใหญ่หั่นนะพี่น้อง นี่เบิ่งของเข้าเจ้าอาอ้อมมาให้เบิ่งนั่น ของเข้าเจ้างามที่ ของเข้าเจ้าคืองามแท้เข้าเจ้าเฮ็ดแบบสม่ำเสมอเนาะ เราไม่ได้ทำแบบนั้นไง แต่สิย่างไปหาเห็ดนำหั่นน่ะ อืม อืม โอ้ยโอ้ย ตะปุตะปิ มันเคยเกิดเห็ดปีกเหี่ยวนะข้อยก็เลยย่างมาหาเบิ่งซะ สะดอกรอนี่ก่อน เสียงคนเลื่อยไม้หลายหลายเขาเจ้าเตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมเฮ็ดฟืนเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดอิหยัง อืม โอ้ยค่อยเสียบเลย ไปเก็บปักวอลนัท เก็บวอลนัทอะ มันมันไหนกัน อืม เก็บวอลนัทวอลนัทก่อน เก็บวอลนัท หาเก็บวอลนัทก่อน นี่ต้นนี้ได้มันแสบพี่น้องมันเปลือกไอ้นั่น เปลือกมันบางต้นนี้เด้อ ลูกเล็กๆแต่เปลือกบางอร่อยมากเลยวอลนัทต้นนี้พี่น้อง ก็สิหยามมาเอา นี่มาเก็บเอาหมอง นี่ นี่ต้นนี้มันสิมันสิแสบคนละอย่าง นี่ลูกมันมันสิเป็นซ้ำนี่เนาะ นี่ มันจะแซ่บกว่ากัน กินเบิดแล้วก็มาเก็บกินเบิดแล้วมาเก็บอดบ่ได้เอากระคุใหญ่เลยมื้อนี้ เอาถังใหญ่มาเก็บเลย นี่ เออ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  นี่ นี่พี่น้องนี่หน่วยมันนี่ <coughs> เฮ็ดพ่อกระเทินคักเบิ่งเนี่ยเฮ็ดไปตัวทีบตัวเดียนเด้หัวข่อยเฮ็ดเอาเองข่อยได้พี่น้อง โอ้ยอ้าวพุ่นน่ะหล่นใส่หัว หล่นใส่หน้าข่อยสองหน่วยพุ่นน่ะเดี๋ยวสิไปเก็บเอา อืมบักหลายตัวอยู่ข้างในพุ่นน่ะ อืมอืมเข้าท่าเข้าท่า ย่างไปเก็บกัน เออพี่พี่บักหลายนั่นพี่ เอาเข้าท่าอยู่บัดนี้ เอาเก็บ ไปเก็บ มันแซ่บ อันหมู่เพิ่นก็ว่าแซ่บเด้พี่น้อง หมู่พ่อใหญ่ว่า เอาแซ่บแซ่บว่าซั่น มันเปลือกบางมันก็แซ่บหั้นล่ะเนาะ แล้วมันแน่นนำมา มันกินอร่อย มาดูกินดูเก็บแท้แม่ใหญ่เนี่ย อ้อนี่มันมีสัตว์มาหล่อนในเฮาแล้วตัวนี้พี่น้องด้านนี่ มันสิหล่อนออกแนวนี้เด้อพี่น้องนี่ดำๆเห็นบ่ โอ้พุ่นน่ะเต็มพื้นอยู่พุ่นน่ะข้างในพุ่นน่ะ เดี๋ยวต้องไปเก็บ โอ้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 เอามองนั่นมองเดียวพอเลยนั่น เก็บเข้าไปเอาในหันดีกว่า ข่อยมาหาเห็ดเห็ดก็บ่เกิด มีแต่เห็ดลูกบอลเกิด พับบอเห็ดเพิ่นเพิ่นซื้อว่าบับพับบอว่าซั่น โอ้ยหมาก็เห่าคักเนาะ ข่อยแซ่บข่อยพี่น้องข่อยก็มาเอาดูเป็นหยัง อืม แบบมันมันก็เหมือนกินกับไอ้ กินของกินเล่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือบักบกนี่ล่ะ เบิ่งหนังอันละครไทยตั้งแต่สมัยตะกี้เนาะเด็กน้อย หนังดาวพระศุกร์หรืออิหยังก็ว่าไป มันก็ทุบบักบกไปนำขั่วบักบกทุบบักบกกินกับไปนำ ขั่วบักขามหมู่นั่นแหล้ว เอาหมากเหลี่ยมหมากบกนี่แหละไปพากินยามมื้อคืนพี่น้อง อืม